ก็กราบขอบพระคุณท่านนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม นโยบายที่ท่านได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสถานศึกษาปลอดภัยนะครับ MOE Safety Center มีช่องทางที่1นะครับ แอปพลิเคชัน MOE Safety Center นี่ครับนี่คือรายละเอียดที่เขาแจ้งมา การแจ้งนะครับขออนุญาตครับจะมีไป2ช่องทางคือศูนย์ความปลอดภัยกับสถานศึกษาถ้าศูนย์ความปลอดภัย เราจะส่งต่อไปยังหน่วยงานต้นสังกัด ไปเขตพื้นที่และไปสถานศึกษาแต่ถ้าไปสถานศึกษาผอ.สถานศึกษา SC Operator ก็จะส่งต่อไปให้ SC Action เพื่อแก้ไขปัญหานะครับ
ตรงนี้เป็นช่องทางที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะให้ประชาชนแล้วก็นักเรียนได้เข้าถึงให้ได้มากที่สุดค่ะเรื่องความยั่งยืนเนี่ยสำคัญก็คือผู้ใช้ด้วยเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าผู้ใช้เนี่ยเห็นว่าช่องทางนี้ได้จะเป็นประโยชน์แล้วก็แก้ไขให้ได้จริงเนี่ยก็เกิดการตื่นรู้เกิดการกว้างขวางก็เชื่อมั่นว่าก็จะต้องเป็นโครงการที่เรียกว่าผู้บริหารคนไหนเข้ามาก็ต้องอยาก ที่จะต้องต่อยอดกับเรื่องนี้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นจุดนี้ที่เราต้องให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงจะให้ช่องทางนี้ให้เกิดการรับรู้ก่อนนะคะแล้วเข้ามาใช้แล้วก็ติดปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะได้รู้แล้วก็จะได้ช่วยแก้ไขให้มันตรงจุด